ฮะ สวัสดีครับผม
อยากได้อะไรก็มาเอาเองเด้อ
อ่านี่ ทำการชำแหละแล้วครับใครสนใจอะไรชิ้นไหน ติดต่อมาได้เลยครับ เครื่องอิสุครับ มาอะไรตัวไหน สนใจอะไรตัวไหนครับ สอบถามมาได้ ทางน้ำมันก็ขายครับนี่ ลูกละห้าร้อย <laughs> อันนี้ก็
อย่างนี้เรายืมบัตรเราตุ
มีไดมี power เครื่องใช้ได้ครับ
เรียกได้
แต่อ่างอ่างแตกครับ
เรียกได้
ปั๊มดีเซลครับ ใครต้องการอะไรชิ้นไหนนะครับ ทักจาร์ดิ้งมาได้ครับกำลังรื้อนะครับ หรือว่าใครต้องการประตูประตูฟอร์ดก็มี ประตูด้านขวา ด้านซ้ายโอ้ด้านซ้ายพังหมดแล้ว <laughs> เออ เครื่องครับเครื่อง ยกเครื่องก็ได้ครับติดต่อมา จะยกทั้งลูกทั้งเกียร์เลยก็ได้ครับใช้ได้ตามปกติครับ แต่อ่างแตกแค่นั้นเองครับ อ่างน้ำมันเครื่องมันมันทะลุครับมันทะลุ มันโดน แท่นเครื่องนะครับทะลุ ใช้ได้ปกตินะครับ ยกชุดเลยก็ได้ครับทั้งเครื่องทั้ง เอ่อ power ได นะใช่ไหมจ๊ะ ทั้งเกียร์เอายก ว่าราคามาครับ ถูกใจเดี๋ยว มารับไปเลยครับ ราคาคุยง่ายๆ ต้องการชิ้นไหนบอกครับ